สวัสดีค่ะ วันนี้ไปห้างสรรพสินค้าหรือ store มาค่ะ เพื่อไปซื้อพวก fresh food ประจำสัปดาห์ มาดูกัน วันนี้จ่ายไปเท่าไหร่ แล้วของที่นี่ราคาเป็นอย่างไรบ้าง นี่ค่ะ ไข่หนึ่งโหล สองจุดเจ็ดแปด เหรียญ ส่วนมะเขือเทศ สองลูกใหญ่ๆ สามจุดแปดสี่ อันนี้หัวหอมสีแดง หกสิบห้า เซน เขาเรียก red onion เนาะ ส่วนอันนี้เป็น potato มันฝรั่งจุดหกหกเหรียญ อ้อ ราคาพวกนี้ยังไม่ได้รวมแวตนะ Apple Apple เนี่ยชอบมาก Envy ค่ะ เป็น Apple ที่มีความหวานกินมาหลายยี่ห้อแล้ว เมื่อก่อนชอบ Apple เหลือง เดี๋ยวนี้ Apple เหลืองมันไม่มี ก็ Apple ยี่ห้อ Envy เนี่ยแหละ อร่อยที่สุด สี่ลูกนี่สี่เหรียญ แล้วก็อันนี้จุดเก้าเจ็ดเหรียญนะคะ หอม หอมสีขาวเนี่ย ส่วนอันนี้เป็น เนยที่เราใช้ในการปรุงอาหารบ้าง หรือก็ใส่ขนมปังบ้าง สี่จุดสองแปด นะคะ อันนี้ปลา ปลาทิลาเปียเนี่ยน่าจะเป็นปลา ปลาอะไรเหมือนบ้านเราอะปลานิลไม่แน่ใจ อันนี้เกือบสิบเหรียญนะคะ เกือบสามร้อยบาท อันนี้เป็น peanut butter cookie สามจุดเจ็ดแปด ต่อแพ็คนะคะ ส่วนอันนี้เป็นที่ทำความสะอาดไว้ปัดฝุ่น แปด เหรียญกว่าค่ะ ไก่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ น่องไก่สี่น่องเนี่ย สี่จุดหกเก้า เหรียญ ส่วนอันนี้เห็ดนะ เห็ดเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะไปเก็บกินยังไงก็เลยซื้อเอา สองจุดศูนย์แปด เหรียญนะคะ นมช็อกโกแลตกับนมจืดเนี่ยแพ็คละ สองจุดเก้าแปด เหรียญนะคะ ส่วน oatmeal คุณลุงทานนะคะ สี่จุดหนึ่งสี่ เหรียญค่ะ น้ำส้ม สี่จุดสองแปด อันนี้เป็นน้ำส้มที่ป้าอ้อยทานประจำนะคะ ส่วนของถูกๆค่ะ อันนี้เขาลดราคานะคะ เออ ราคาเดิม สองจุดแปดแปด ใช่ไหม นี่ สองจุดแปดแปด เขาก็ขายเหลือ สองจุดศูนย์สี่ นะคะ มันมีวันหมดอายุเปล่าเนี่ย วันที่ สิบเจ็ด อ๋อ รีดิว อ๋อ ลดราคา เขียนลดราคาวันที่ สอง จุดศูนย์สี่ ส่วนอันนี้จาก หนึ่งจุดสี่เจ็ด ลดเหลือ หนึ่งจุดศูนย์สาม เอ๊ะ ทำไมซื้อของถูกๆ ของหมดอายุแบบนี้มา ไม่ได้กินเองหรอก จะเอาไปให้น้องลา ส่วนอันนี้ค่ะ เป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรเนี่ย brownie mix เนาะ brownie mix เนี่ย แพ็คละ สองจุดเก้าแปด ค่ะ อันนี้เป็นวิตามิน breakfast drinking นะคะ หกจุดเก้าเจ็ด เหรียญ อันนี้เป็น snack หรือว่าไว้ทานอาหารกลางวันก็จะมีเนี่ย เป็นรูปอย่างนี้แหละ เอามาผสมกัน หนึ่งจุดแปดสอง ส่วนผักแพ็คละ สองจุดเก้าแปด นะคะ อันนี้ว่าจะเอามาทำคุกกี้ คุกกี้ธัญพืชนะคะ สองจุดเก้าแปด เอ่อ อันนี้เป็นเกรวี่นะคะ เราจะซื้อเกรวี่แบบนี้มาแล้วเดี๋ยวเรา แล้วเราก็เอาไปทำเนี่ยแหละค่ะ ไปทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ก็จะกินได้แพ็คละ หนึ่งจุดหกสอง ค่ะ ส่วนอันนี้เป็น เอ่อ ข้าวผัดนะคะ Sweet Sour Chicken เนี่ย ข้าวผัด สามจุดสองแปด เหรียญ โยเกิร์ต หนึ่งจุดห้าสอง เหรียญค่ะ อันนี้เป็นช็อกโกแลต คุณ คุณลุงชอบกินนะคะ แกก็เลยซื้อมา สองจุดเก้าแปด เหรียญค่ะ โอ้ oat milk นี่เท่าไหร่ สี่จุดหนึ่งสี่ เหรียญ อ๋อ บอกไปแล้วเนาะ เนี่ยแหละก็คือราคาของคร่าวๆที่เราจ่ายวันนี้ แล้วทั้งหมดนะคะ ก็เป็น หนึ่งหนึ่งสามจุดเก้าสี่ แล้วก็มันจะมีบวก tax หนึ่ง tax สอง ก็ไม่รู้ tax หนึ่ง tax สองนี่คืออะไรนะคะ ไม่ได้ถาม ไม่อยาก <laughs> ไม่อยากรู้ เพราะยังไงก็ต้องจ่ายอยู่แล้ว ค่าภาษีอีกจ่ายไปแล้วรวมทั้งหมดวันนี้นะคะ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสี่สี่ ค่ะ แล้วก็เมื่อเช้านี้ค่ะ ลืมปกติแล้วเนี่ย ป้าอ้อยก็จะจดพวกนี้ไว้นะ จดบันทึกไว้ว่าอาทิตย์เนี่ย พอวันอาทิตย์เราจะซื้ออะไรบ้างนะคะ แล้วลืมใบนี้ไป เมื่อกี้กลับมาก็เลยมาลองขีดขีดขีดดูแล้วก็ปรากฏว่าเราก็ลืมบางอย่างที่เราไม่ได้ซื้อ ก็เดี๋ยวถ้าจะใช้ก็ค่อยออกไปซื้อ ส่วนอันนี้ตอนเช้าก็แวะไปนี่มาค่ะ เขาก็จะให้เนี้ยมาสี่ขวดใช่ไหม จริงๆแล้วเราไม่เอามาเราก็วางไว้ที่โต๊ะนั่นแหละ แต่ว่าพอเขาเอามาให้เยอะเหลือก็เอากลับบ้านทุกทีแล้วค่ะ ก็อย่างนี้แหละค่ะ ป้าอ้อยคนงกค่ะ <laughs> วันนี้ก็เลยจ่ายไปนี่ค่ะ ต่อสัปดาห์เราก็จะมีค่าค่าใช้จ่ายประมาณแบบนี้นะคะ ก็คูณเข้าไปตอนนี้ rate exchange อยู่ถึง สามสิบแปด เหรียญแล้วค่ะ หมายถึงว่ามีตังเงินไทย ถ้าเราเอาเงินไทยมาใช้มาซื้อของที่นี่เนี่ย มันก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย เราขาดทุนเนาะ แต่ถ้าจะเอาเงินเหรียญมาใช้เนี่ย มันก็จะมีมูลค่า เงินเหรียญมีมูลค่ามากขึ้น เงินไทยของเราก็ถูกลงถูกลงนะคะ นี่คือสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ในระหว่างสัปดาห์เนี่ย เราก็มีค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกนะคะ หากเราออกไปที่อื่นหรือไปทานอาหารหรือไปธุระก็จะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆอีก นอกเหนือจากนี้แล้วนะ เรื่องค่าใช้จ่ายเราก็จะมีค่าโทรศัพท์ ค่าโทรศัพท์ ค่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละ แล้วก็จะมีค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าใหญ่ๆที่เสียก็คือค่าภาษีบ้านและที่ดิน ขนาดเรามีที่ดินแปลงนิดนึง มีบ้านหลังเล็กๆ ปีหนึ่งเราก็เสียเป็นพันหรือสองพันจำไม่ได้นะคะ พันกว่าหรือสองพันเหรียญ ซึ่งเขาก็จะวางบิลเก็บเงินมา รัฐบาลจะวางบิลเก็บเงินมา ปีละสองครั้ง ก็คือให้เราจ่ายครึ่งปีครั้งหนึ่ง อันนั้นเนี่ยทุกบ้านทุกคนที่มีชื่อเป็นเจ้าของบ้าน มีที่เป็นของตัวเอง มีบ้านเป็นของทุกคนต้องจ่ายหมด แล้วแต่ว่าภาษีบ้านของแต่ละรัฐเป็นอย่างไร แล้วก็จะมีค่าอะไรอีก ค่าซ่อมบำรุงรถที่เรามีใช้อยู่ ค่าดูแลรักษาอุปกรณ์ต่างๆ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ไม่มีตังค์อยู่ไม่ได้ค่ะ